วันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครตามไม่ทันนะครับ เราจะมาเปิดไข่เกม Ragnarok Landverse กันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งนอกจากมันจะมีไข่ใหม่นะครับ เป็นไข่ Mad Bunny Score นะครับ มันมีเป็น Flash Deal เป็นแบบ Light and Darkness Box Celebration นะครับปึ๊บ นี่สิ่งนี้จะได้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดที่เราสนใจนะครับ มีปีกนะครับ แล้วก็ costume อันนี้นะครับ ไข่ rare นี่ด้วยนะครับ ถ้าเราได้ไข่ rare เยอะแปลว่าเราจะไปผสมสัตว์เลี้ยง regen ได้เร็วขึ้น แล้วก็มีไม้บอสเนี่ยแถวบน4อันเราเอาหมดเลย ส่วนไข่ใหม่เนี่ยไข่ใหม่มันจะเป็นนี่เป็นไข่ Mad Bunny นะครับ เดิมๆกระเป๋า rare อันนี้โล่นะครับ ประมาณนี้เหมือนเดิม เราอยู่กันเมืองเดิมที่ เฮ้ยขำอะไรอ่ะ ผมซื้อมาแล้ว Light and Darkness Box นะครับ ต้องบอกก่อนว่าการกด 1 ครั้งนะครับ แม่งเท่ากับ 525 บาทต่อ 1 ครั้ง เท่ากับว่า 20 กล่องนี้ 1,500 บาท 10,000 นะครับ ต้องให้หลวงพี่สุกโตไปหาทำเลดีๆละ เราไปที่กิฟเฟนนะครับ เราไม่ค่อยได้มากิฟเฟนนะ บรรยากาศมันร่มรื่นนะ พูดตัวเลขออกมาดังๆนะครับ 10,000 นะครับ ข้างหลังก็ใส่ AirPods Max อยู่ไม่ได้ยินหรอก เธอ cheer up หน่อยดิ
อุ้ยโหเธอพูดเสียงดังมากเลยอะ
มึงก็พูดเสียงดัง <laughs> cheer up
Cheer up.
มาผมว่าผมได้ละ ร้านขายผลไม้ตรงนี้นะครับ เราจะมาเริ่มกดละ 500 1 กิก 1 500 กดแบบที่เผลอ ได้ประดับมานะครับ ได้ประดับของ Gunslinger มา เดี๋ยวผมเช็คราคาแบบ real time เลยดีกว่า ว่าตอนนี้ของในตลาดเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ เหมือนว่ายังไม่มีใครเอามาขายนะครับ มีแต่ว่ามีกระเป๋าหลัง Mad Bunny บวก 9 3,500 ดอลนะครับ เป็นแสนเลยนะครับ แต่ว่าขึ้นไปบวก 9 ได้ไงไม่รู้นะครับ โอเค ตรงนี้มันรกแล้ว เราย้ายที่นะครับ ซูมเข้าไปแอดวีบอกพรุ่งนี้ช่วงนี้พี่ติดเกมใช่ครับผมเนี่ยคุยกันแบบเพลินๆนะครับ กดไป 500ได้ของ mage มานะครับกดไปอีกได้อีลูเทพมา กดไปอีกได้โอลิเทพมา กดไปละ 5 กล่อง 2,500 บาทแหละไม่ได้เลยนะครับ จังหวะนี้เรากดไปอีกหนึ่ง กล่องยากดไปอีกหนึ่งโอลิกดไปอีกหนึ่งได้อันเดิม กดไปอีกหนึ่งเฮ้ยไม่ออกเลยว่ะกดไปอีกหนึ่งโอ้ยได้กล่องยาไม่ได้อะไรเลย เราคั่นรายการเพื่อที่จะเปิดไข่ใหม่เว้ย50 ฟองเพลินๆเราต้องได้กระเป๋ามาสะพายแทน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เงียบเงียบนะครับ ชื่อผมยังไม่เด้งขึ้นมานะครับ 1 2 3 4 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อผมได้ผ้าคลุมว่ะส่องเลยนะส่องเลย ลด damage ธาตุดิน 10% เพิ่ม damage ธาตุไฟ 10% นะครับ แล้วก็มีโอกาสไล่ Stone Curse ใส่ Enemy 5x5 ช่องนะครับโอ้ เดือดอยู่นะ increase chance of stone curse of every refinement นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าบวก 5 ขึ้นไปนะครับ ทุกๆการบวกเนี่ยจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ stone curse 1% ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ดูเหมือนจะเป็นของสนุกสนานนะครับ เราเก็บของกันไปเปิดต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่มีชื่อขึ้นว่ะ ชื่อต้องขึ้น ไม่ขึ้นนะครับ 1 2 3 4 5 อุ๊ยอุ๊ยได้โล่ได้โล่มาโล่มาแล้วโล่กระตุยไม่ได้ใช้เราไม่ได้ใช้โล่กระตุยนะเราไม่ได้ใช้น้องโล่กระตุยผมว่าเปลี่ยนที่ดีกว่าวะตรงนี้แม่งไม่ work เลยตั้งตรงนี้เหมือนเดิมเลยครับ16ใบได้แน่ๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9เห็นไหม โหตรงนี้แม่งได้จริงว่ะนี่กระเป๋าหลังสุดเท่นะครับเดี๋ยวต้องเอาไปบวกแล้วก็เอาไป off นะแต่ว่าแตกไม่แตกเราไม่รู้นะครับไม่เค็มนะครับเซตนี้ไม่เค็มนะครับกระตุยยัด costume เนี่ยได้เป็นกันธาตุ4ธาตุนะครับน้ำไฟ Shadow แล้วก็ Undead นะครับ 1% นะก็ แต่ว่าไอ้กล่องใบละ500เนี่ยเดี๋ยวนั่งเลยผมนั่งเลยนั่งแล้วโชว์กระต่าย1 2 3เอ้ยอ๋อได้ไหมบอส4 5 6 7 8 9 10ไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่ว่าได้ประดับ Archer มานะ Attack บวก5 Attack บวก5 crit บวก10นะครับก็ดีอยู่นะครับมันหมดแล้ววะมันหมดแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้ววะเราเปิดอะไรมันก็ได้หมดอะแต่ว่าไอ้กล่องเมื่อกี้มันได้วันละ20กล่องนะซึ่งหมดของวันนี้ไปแล้วนะมันก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วว่ะจอร์ด เปิดสัตว์ดิวะตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้แล้วว่าไอ้ก้านไปรวมให้หน่อยอันนี้โดนไปอีก100ดอลมาก้านไปรวมให้หน่อยแล้วกันปั๊บโอเค100ดอลสุดท้ายนะครับหลังจากนี้ก็ไปเก็บเวลแล้วนะทุกคนอย่าว่าผมเลยคนเราเกิดมาหาเงินมาก็เพื่อมาเติมเกมมาทั้งนั้นแหละไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดเท่าตัวท่านเองหรอก พูดอะไรวะ10ฟองแรกแบบรวดเดียว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แห้งว่ะ1 2 3 4ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเราขยับไปตรงนี้กดนั่งซูมไปใกล้ๆ1 2 3 4 5โอ้โหแห้งสนิท ไข่เป็นรูหมดเลยไอ้เหี้ยฟอกไตรอแล้วครับเดินไปกดไป1 2 3 4 5โอ้โหของเต็มซะด้วยของเต็มงี้ผสมไข่รอเลยละกัน11ฟองสุดท้ายนะครับพี่ต้องกดและล่อและค่อยกดจริงได้ กดแล้วล่อ กดจริง แห้งกริบโอ้ยเกมมันโหดเกินว่ะไม่ได้อยากจะว่าเลยนะเอาจริง แต่แบบ เกินไปว่ะ ช็อตเนี้ยมันเกินไปจริง ดูดีไม่ออกเลยอะ ผสมอะไรก็ไม่ได้เลยอะไม่มีอะไรเลยอะไม่เหลืออะไรเลยอะข้องใจว่ะมันเป็นที่กูหรือมันเป็นที่เกมวะ มานี่หน่อยดิ เห็นปุ่ม W นี่ไหม
อืม
กดให้หน่อยดิ10 ครั้ง เมื่อกี้700ที่เธอกดไป700 บาท
จริงเหรอ
กด70กดไปอีก10 ครั้งหน่อยดิ
คือเราต้องบอกด้วยดิว่าถ้าขึ้นอะไรแล้วเราต้องดีใจอ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาดีใจเธอดีใจตามแล้วกันอธิบายยาก
โอเคโอเค เอาแบบพี่เผลอเธอพี่เผลอเธอเฮ้ยเฮ้ย
ที่เผลอเอ้ยไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยมองข้างบนมองข้างบน
เอ้ยไม่มีอะไรโอ้ไม่ได้อะไรเลยวะกลับเถอะ เป็นที่เกมไม่ได้เป็นที่กูบอกเลยโหดเกินอันนี้นะครับ rate ที่โหดที่สุดในเกมนี้ก็คือ rate ไข่นี่แหละนะก็ตามนั้นนะครับตอนนี้ก็นินจา Race to 99 นะครับใครได้คนแรกก็จะได้เหมือนเป็น banner title ชื่อมั้ง feel นั้นนะครับแล้วก็มีไข่ใหม่นะครับ Mad Bunny ไม่อยากโชว์เลยว่าเปิดแค่50ฟองก็ได้ของครบแล้วอะเมื่อกี้ นะก็ตามนั้น เช็คกัน อันนี้ เพิ่มเติมให้เลยกดนอกรอบไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับความสงสัยของผมล้วนๆ40ฟองนอกรอบคือแม่งยากเกินเว้ยเปิดไข่อะมาลองดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นปะแม่งไม่ออกเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดูดิ ไอ้บ้าพี่กิตเสียดายตังค์กับเกมนี้ไหมเสียดายดิวะนี่ดูผสมแรถ้าเกิดว่าคลิกเดียวติดอะ แม่จะโวยอะ1 2 3ปุ๊บ ไม่ติดสัตว์เอ้ย ไข่นี้ผสมต่อนะครับเขายังให้เราลุ้นต่อนะครับ เกมมันเป็นเกมของการเสี่ยงดวงนะ ลุ้นไป ไม่ออก ไม่มานะครับ ไม่ติด ไม่ขึ้น มาติดครับติดผสมแรมาได้1ใบขอลองเฮ้อแก คือมันจะไม่ออกให้เห็นเลยเหรอขอร้องเฮ้อเราได้อีกหนึ่งลุ้นนะทุกคน เราได้อีกหนึ่งลุ้น ปั๊บ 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 เอ้ย อะไรไม่เกี่ยวไม่มีอะไร <laughs> ได้มายา Purple มาว่ะทุกคนผมมี Epic 3ใบแล้วนะถ้ารวมที่ถืออยู่ก็เป็น4ใบแต่ถ้ากดขึ้นมาไม่ได้อะไรมันไม่คุ้มซะเลยนะครับทุกคนเราจะไม่มีสัตว์เลี้ยงใช้เพราะฉะนั้นเราควรจะมีสัตว์เลี้ยงคาไว้1ตัวนะ <laughs> ไลฟ์หน้าเรามาทำ legend กันนะตั้งใจเลยเย็ดเข้ไลฟ์หน้าต้องมี legend แตก